DionAnime มีระบบสมัครสมาชิกแล้วครับ หากคุณสมัครสมาชิกแล้วเนี่ย คุณก็จะมีป้ายโง่ๆแบบนี้ติดอยู่ที่ตรงชื่อของแฟนๆครับ แล้วก็สามารถเข้ากลุ่มอนิเมะเพื่อที่จะสอบถามผม แล้วก็สมาชิกคนอื่นที่อยู่ในกลุ่ม ถึงตอนนี้จะไม่มีก็เถอะ ฮาเร็มในรั้วโรงเรียน story ที่หนึ่งเปิดเรื่องขึ้นมาก็มีชายอยู่สองคนที่นั่งเข้าหากัน โดยคนหนึ่งเนี่ยเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งเป็นตัวประกอบครับ โดยพระเอกเนี่ยมีชื่อว่าคาซามิยูจิ มาจากจังหวัดยามาซาชิ ไม่มีทั้งพ่อแม่พี่น้องทุกคนนั้นตายกันหมด จากนั้นเนี่ยก็ได้มีสาวแว่นคนหนึ่งมารับยูจิ จากนั้นสาวแว่นก็พายูจิมาที่โรงเรียน และสาวแว่นเนี่ยก็ได้แนะนำตัวให้กับยูจิ โดยเธอนั้นก็คือผู้อำนวยการของโรงเรียนแห่งนี้นั่นเอง ทาจิบานะจิซึรุ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนมิฮามะ โดยในโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมีนักเรียนอยู่ทั้งหมด หก คน รวมพระเอกเข้าไปด้วยนะ จากนั้นเนี่ยสาวแว่นก็พายูจิไปที่หอพักของนักเรียน และในตอนที่สาวแว่นไปเช็คห้องให้กับพระเอกอยู่นั้น ก็ได้มีหญิงแต่งชุดเมดได้ถามยูจิไปว่า คุณคือนักเรียนใหม่อย่างนั้นเหรอ จากนั้นเนี่ยสาวแว่นก็ออกมาและบอกว่าคุณโคมิเนะออกมาพอดีเลย แล้วก็แนะนำยูจิเนี่ยให้กับโคมิเนะ และหลังจากนั้นเนี่ยโคมิเนะก็พายูจิไปที่ห้องของยูจินี่แหละ เช้าวันถัดมายูจินั้นก็ได้วิ่งจ็อกกิ้ง หลังจากวิ่งเสร็จอาบน้ำแล้วก็กินข้าวเช้าแล้วก็ไปโรงเรียน แต่ในขณะที่ยูจิกำลังจะออกจากห้องอยู่นั้น ก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งที่วิ่งล้มต่อหน้าเขา แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่วิ่งไปนอนบนโซฟา และผู้หญิงที่ล้มต่อหน้ายูจิก็วิ่งไปกระโดดทับผู้หญิงที่นอนบนโซฟา และหลังจากนั้นเนี่ยยูจิก็ได้แนะนำตัวเอง โดยผู้หญิงหัวแดงเนี่ยมีชื่อว่าซุโออามาเนะ ส่วนผู้หญิงที่ดูเหมือนเป็นคนขี้อายมีชื่อว่าอาริสุมากินะ และหลังจากนั้นยูจิก็ได้ไปโรงเรียนและได้เจอหญิงสาวคนหนึ่ง และในด้านยูจิเนี่ยก็ได้เห็นว่าเธอเนี่ยกำลังพูดอยู่คนเดียว ยูจิก็เลยเปิดประตูเข้าไปและถามว่าชมรมการละครอย่างนั้นเหรอ และมันทำให้เธอเนี่ยตกใจเป็นอย่างมาก และเธอเนี่ยก็ได้ถามยูจิไปว่ามึงเป็นใครวะ ในด้านของยูจิก็เลยแนะนำตัวเอง และเธอเนี่ยก็ได้แนะนำตัวเองให้กับยูจิ มัตสึจิมะมิจิรุ จากนั้นเนี่ยยูจิก็ได้ถามมิจิรุไปว่าเป็นสาวซินเดเระอย่างนั้นเหรอ แน่นอนครับว่าตัวของเธอเนี่ยก็ปฏิเสธยูจิไป หลังจากนั้นเนี่ยก็มีนักเรียนคนอื่นๆเข้ามาในห้อง และหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ที่เป็นสาวแว่นก็เข้ามาในห้อง และถามว่าซากากิเนี่ยไม่มาอย่างนั้นเหรอวันนี้เนี่ย ทวินเทลก็เลยบอกว่าคงจะเข้าเรียนตามใจชอบอีกแล้วมั้ง เห็นพักนี้เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยเลย พักหลังมานี้เนี่ยเห็นมาโรงเรียนเฉพาะตอนเย็นเท่านั้นนี่นะ สาวแว่นก็เลยบอกว่ายูมิจังเนี่ยเป็นอะไรไปนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงเวลาเลิกเรียนยูจิก็ได้เดินกลับกับสาวหัวชมพู และเธอเนี่ยก็ได้ถามยูจิไปว่ามึงจะไม่กลับพร้อมกูใช่ไหมแซดยูจิก็เลยบอกว่าใช่แล้วยังมีนักเรียนอีกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ทักทายและหลังจากนั้นเนี่ยหัวชมพูก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรพูดกับยูจิ แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่พูดอะไรกับยูจิและหนีไป และมาทำให้ยูจิเนี่ยคิดว่าต้องระวังตัวมากกว่าปกติสักหน่อยดีกว่า และหลังจากนั้นเนี่ยยูจิก็ได้เดินไปหาเด็กนักเรียนคนนั้น และพูดว่าโยซากากิยูมิโกะใช่ไหมฉันชื่อคาซามิยูจิจะย้ายเข้ามาเรียนที่นี่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพราะงั้นฉันก็เป็นเพื่อนร่วมห้องของเธอ พอดีว่าช่วงเช้าไม่ได้ทักทายแต่นะตอนนี้ก็เลยมาทักทายแทน ได้ยินมาว่าเธอจะมาแต่ตอนเย็น และหลังจากนั้นเนี่ยผู้หญิงหัวดำก็ได้ดียูจิไป ยูจิก็เลยวิ่งไปเพื่อที่จะจับมือของเธอ เธอเอามีดคัตเตอร์ขึ้นมาขู่ยูจิในทันที แต่ในด้านของยูจินั้นก็สามารถป้องกันได้ และยูจิก็ได้บอกว่าคิดไว้แล้วว่าเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างแน่ แต่จะเอามีดมาแทงกันเลยอย่างนั้นเหรอ ขอถามอีกครั้งเธอคือซากากิยูมิโกะสินะ เธอก็เลยบอกว่าก็ใช่นะสิ ยูจิก็เลยบอกว่างั้นขอฝากตัวด้วยแล้วกัน และหลังจากนั้นเนี่ยยูจิก็ได้กลับไปห้องพักของตัวเอง ยูจินั้นได้สังเกตดูที่ประตูห้องของเขา พบว่ามีผู้บุกรุกเข้ามายูจิก็เลยเปิดประตูเข้าไปในห้องของเขาพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้องของเขาและกำลังเปลี่ยนเสื้ออยู่เลยยูจิก็เลยถามหัวแดงไปว่าทำไมคนเรียกสาวให้มาถอดในห้องของฉันกันเนี่ยวันนี้ไม่ใช่วันเกิดของฉันสักหน่อยหัวแดงก็เลยบอกว่าขอโทษอามาเนะทำไมเธอถึงมาอยู่ในห้องของฉันได้ล่ะนั่นเป็นคำถามของยูจิหัวแดงก็เลยบอกว่าวันนี้น่ะร้อนจนเหงื่อชุ่มไปหมดเลยนี่นะก็เลยอยากกลับมาเปลี่ยนชุดเนี่ยนะแต่ห้องของฉันน่ะมันอยู่ชั้นสองยุ่งยากจะตายไปปกติก็เลยมาเปลี่ยนชุดที่นี่ตลอดแหละแถมห้องนี้เนี่ยตู้เย็นใหญ่กว่าห้องอื่นด้วยก็เลยมาใช้บ่อยๆนะนะจากนั้นเนี่ยยูจิก็ได้เดินเข้าไปกินน้ำหัวแดงก็เลยบอกกับยูจิไปว่าคนปกติเนี่ยเขาจะเข้ามันเหรอยูจิก็เลยบอกว่าก็ห้องนี้นะห้องกูดีกว่าแล้วถ้าไม่อยากให้ฉันเห็นแล้วก็ก็ลองบอกให้ฉันออกไปจากห้องดูสิหัวแดงก็เลยบอกว่าเสียมารยาทจังเลยนะฉันเองก็ไม่ได้มีร่างกายแบบที่ถูกเห็นแล้วต้องอายซะหน่อยจากนั้นเนี่ยยูจิก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสวยดีนะหัวแดงก็เลยบอกว่าฉันไม่ได้ถามความเห็นสักหน่อยจากนั้นเนี่ยหัวแดงก็ได้ถามกับยูจิไปว่าเธอน่ะสนิทกับผู้หญิงจังเลยนะเธอน่ะชินกับผู้หญิงจังเลยนะต่างหากล่ะมีพี่สาวอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอยูจิก็เลยบอกว่าก็เคยมีนะหัวแดงก็เลยถามว่าเคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วอย่างนั้นเหรอแล้วพี่สาวของนายน่ะชื่ออะไรอย่างนั้นเหรอยูจิก็เลยบอกว่าพี่สาวของเขาเนี่ยมีชื่อว่าคาซึกิและมันทำให้หัวแดงเนี่ยสตันไปสักแป๊บหนึ่งและหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ออกไปจากห้องและหลังจากนั้นเนี่ยยูจิก็ได้คิดคนเดียวไปว่าทำไมยายนั่นถึงเข้ามาได้กันล่ะเท่าที่ดูไม่มีร่องรอยว่ากลอนประตูถูกทำลายเลยแถมยังดูไม่ใช่คนที่สะเดาะกลอนเป็นด้วยภาพตัดมาที่หัวแดงที่ทำหน้าเศร้าและกำลังถือ
見つけた。
จากนั้นเนี่ยภาพตัดมาที่หัวดำและบอกว่าคาซามิยูจิฉันไม่มีวันยอมรับนายหรอกและในทางด้านของยูจิก็มีคนโทรมาและบอกว่ามีงานเข้ายูจิ